นักรบแฟร์เทคยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะจับมือสกัดทางดังหน้าใหม่ครับเพื่อเก็บแต้มชัยไฟที่สี่ในศึก ONE ลุมพินี ยี่สิบห้า นี่เป็นข่าวประกาศจากคุณสุวสารเอี่ยมสะอาดครับในเว็บไซต์ของ ONE Championship คู่เอกเปิดทางให้สองนักสู้ไฟแรงมาประลองฝีมือกันครับนักรบแฟร์เทคมวยขวาบูใจเกินร้อยวัย ยี่สิบสี่ ปีจากจังหวัดสุรินทร์พกความมั่นใจเดินหน้าตามล่าชัยชนะไฟที่สี่ติดต่อกันรอรับน้องใหม่อย่างเพชรภูไทยอบจนครพนมครับมวยอาวุธครบเครื่องวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดนครพนมที่มีเข็มขัดอดีตแชมป์ช่องเจ็ดรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์การันตีฝีมือครับพร้อมดวลเดือดกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ครับคู่รองครับอวตารพีเคแสนชัยมวยไทยยิมมวยหมัดแม่นใจเด็ดวัย ยี่สิบเก้า ปีจากสระบุรีกูนาคว้าชัยแรกมาได้ในไฟล่าสุดครับโดยการชนะคะแนนคมอาวุธ เอฟ เอ Group ในศึก ONE ลุมพินี สิบเจ็ด ครั้งนี้ครับเขากลับมาเจอกับนักชกต่างชาติสายแข็งจากตุรกีเฟอร์ซานซิกเคครับวัย ยี่สิบเจ็ด ปีก็หวังได้รับการชูมือต่อเนื่องเป็นครั้งที่สองโดยจะวัดฝีมือกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ครับและคู่เอกภาคอินเตอร์แฟนมวยจะได้รับชมผลงานของยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะเจ้าของฉายาจอมทำลายล้างวัย ยี่สิบแปด ปีครับคนเหล็ก สองแปดแปด จากจังหวัดร้อยเอ็ดที่ทำสถิติแฮตทริกครับชนะรวดสามไฟและเป็นการปิดเกมไวไม่ครบยกทั้งหมดเตรียมท้าชนนักชกอันตรายจากออสเตรเลียจอร์แดน ก็อดเฟรนเซนครับวัย สามสิบ ปีที่ไม่เกรงกลัวความฮอตของนักชกขวัญใจไทยรายนี้หวังจะมาเปิดตัวครับถือว่าเป็นหน้าใหม่อยากจะเข้ามาวัดกันใน catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์นอกจากนี้นะครับแฟนมวยจะได้เช็คฟอร์มของเก้าแต้มแฟร์เทคผู้ชนะจากการแข่งขันมวยไทยรากหญ้าสู่สากลภายใต้ความร่วมมือของ ONE และก็การกีฬาแห่งประเทศไทยครับที่จะมาปรากฏตัวครั้งแรกเพื่อพิสูจน์ฝีมือกับอัสลาจอนออร์ติคอฟครับนักชกจากอุซเบกิสถานขณะที่โรตีบอยสุไลมาลูกสวนพร้อมกลับมาโชว์ผลงานอีกครั้งครับโดยการเปิดหน้าท้าชนมวยฝีมือดีจากมาเลเซียคาบิลันเจเลวานเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีการต่อสู้ในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ ให้รับชมอีกสองคู่ครับรอติดตามได้เลยมียอดดวงใจเจอสุริยันเล็กมีทรงชนะเจอวัชรพลมีก้าวไกลครับเจอกับเขาใหญ่มีชาติพิชิตเจอกับสกลพัฒน์ติดตามชมกันได้ครับในวันศุกร์ที่สิบสี่กรกฎาคมนี้ครับอย่าพลาดนะครับเปิดทีวีรอดูได้เลย